มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องครับ อ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมครับ เพิ่นก็มีนโยบายส่งเสริมให้องค์กรหรือว่าบุคคลภายนอกเข้าร่วมการปลูก บำรุง อนุรักษ์ และก็ฟื้นฟูป่าในพื้นที่ป่าไม้ เพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ ตลอดจนสนับสนุนการเพิ่มพื้นที่สีเขียวของประเทศไทยให้บรรลุเป้าหมายร้อยละ 55 ตามยุทธศาสตร์ชาติครับ นอกจากนี้กรมทรัพยากรทางทะเลและก็ชายฝั่ง ได้กำหนดเป้าหมายการดำเนินโครงการปลูกป่าชายเลนเพื่อคาร์บอนเครดิตในระยะ 10 ปี จำนวน 300,000 ไร่ครับ โดยกิจกรรมในชีวิตของมนุษย์ก็ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศครับ บ่ว่าสิเป็นการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงในภาคการขนส่ง การผลิตในภาคอุตสาหกรรม และก็กระบวนการผลิตพลังงานไฟฟ้า ถ้าความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นครับ การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็สิเพิ่มสูงขึ้นตามครับ การปลูกต้นไม้หนึ่งต้นครับ สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เฉลี่ย 9 ถึง 15 กิโลกรัมต่อปี แถมยังซ่อยผลิตออกซิเจนได้เพียงพอสำหรับสองคนต่อปีครับ ต้นไม้หนึ่งต้น และก็ซ่อยลดอุณหภูมิรอบพื้นที่ปลูกได้ 2 ถึง 4 องศาเซลเซียส ถ้าเฮาปลูกต้นไม้ได้ถูกวิธี เฮ็ดให้ต้นไม้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ก็สิเฮ็ดให้วิกฤตของโลกร้อนบรรเทาลงได้หลายคือกันพี่น้อง มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ